แต่แน่นอนอย่างที่บอกทั้งสองคนวันนี้คุณมาในฐานะของ Madame fin
ค่ะ
นะฮะ Madame fin อย่างลิเดียเองถือเป็นพรีเซนเตอร์ยัง
ค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Madame fin ก็จริงๆแล้วเราก็ติดตามมาเพราะเราก็เห็นคนใช้มาเยอะ
ฮะ
ค่ะ
อย่างพี่พลอยอย่างเงี้ยก็ใช้มาอะไรเงี้ย
อ๋อเชิญมาเป็นคนเริ่มต้น
ใช่แล้วก็แบบมันดีจริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เอ๊ะโอ้โหลูก
เลยแนะนำมาอะไรเงี้ยจนได้มาทำเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเขาค่ะ
จนเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาคู่กับพี่แมทด้วยอะไรด้วย
เริ่มต้นเลยตอนแรกเดียเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะเราก็ใช้ counter brand อยู่แล้ว
ใช่แต่จริงๆเราจะบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งดูถูกเขาสิคือถึงแม้ว่าเขาไม่ใช่ counter brand แต่ว่าคุณภาพเขาเนี่ยคือได้รับรางวัลจาก IFRA ด้วย
ใช่
แล้วก็คือคุณภาพคือหอมแบบ
หัวน้ำหอมเขามาจากฝรั่งเศส
ใช่เขา
ปรากฏว่าที่ดีที่สุดคือตอนเวลาออกกำลังกายเห็นเขาบอกว่าทั้งสองคนฉีดมันเป็นการกระชับรักกันยังไงน้อง
คือจะบอกว่าพี่แมทเนี่ยตั้ง
จะทำลูกคนที่สามตลอดเวลาเนี่ยพี่งง
เออมีไหมอยากรู้อะเนาะ
ฉันนั่งอ่าน
เห็นวิ่งในทะเลกันมาจะมีลูกคนที่สามนะ
ฉันเห็นอีไม่
สะกิดตลอดไหมอยากมีคนที่สามแล้ว
คือเนี่ยก็ถามพี่แมทคือพี่แมทเอาจริงๆแบบมานั่งรถกินสองพี่แมทเอาจริงๆคืออยากจะมีลูกคนที่สามหรือเปล่าพี่ก็ สรุปว่าเดี๋ยวจะกลับไปนะแล้วก็คือเปลี่ยนเรื่องตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือไม่ตอบเราไงว่าสรุปว่าอยากจะมีหรืออยากจะไม่มีหรือว่าเป็นแค่มุกที่แบบพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เด็กคิดว่าเขาอยากมีเพราะเขาบอกว่าเขาเป็นลูกคนเดียวแล้วเขาเหงาเขาก็เลยอยากมีหลายๆคนอย่างบ้านเนี่ยก็มีพี่น้อง3คนอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกอยากมี
เปลี่ยนเรื่องเลย เออ อืม
นั่นแหละอย่างที่บอกว่าเราจะเห็นคู่ของแมทธิวลิเดียมันเป็นคู่ที่เหมือนเป็นแฟนกันตลอดเวลา
ใช่ไปไหนไปด้วยกันตลอด
คุณต้องยอมรับเหมือนเป็นแฟนเคยทำงานไอเดียแบบเฮ้ย
สวีทตลอด
ได้แฟนหล่อแล้วที่สำคัญเนี่ยแฟนเป็นคนที่แบบว่าติด
เออ
ติดอ่ะอยู่ด้วยกันตลอดอ่ะ
ทั้งติดด้วยกันตลอด
ชอบหอมชอบอะไรอะ
อันนี้ confirm
และเป็นเพื่อนกัน
เนาะ
confirm จริงๆใช่ไปเจอวันที่เราไปถ่ายด้วยกันเนาะ
ตลอด
อ๋อ
พี่แมทก็จะแบบมาอยู่ด้วยตลอดมาเกาะแก่มันแบบ puppy love น่ารัก
วันนั้นเขาตื่นเต้นไงอยู่ๆก็แต่งตัวเหมือนอายุ18ตอนครั้งแรกที่เคยเจอกันในรายการไงเขาก็เลยอุ๊ยเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน 18
เออ ตอน 18
ก็เลยแบบว่านะสักนิดนึงฉีดมาดามฟินแล้วจัดกันหน่อย
น่ารักมาก
เขาบอกว่าคือเรื่องกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าหอมมันก็มีเสน่ห์อะไรอย่างนี้แต่จะ
ค่ะ
ค่ะ
บอกพี่แมทเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอาบน้ำอย่างไปที่แบบญี่ปุ่นอย่างเงี้ยไปเล่นสโนว์บอร์ดอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อาบน้ำก็ฉีดน้ำหอมอย่างเดียวแล้วก็มันก็อยู่ได้
เออ ค่ะ กลิ่นก็ติดเลย
<laughs> คือไม่ ก็หอมอยู่ทั้งๆที่ไม่อาบน้ำ
ปรากฏ เองก็บอก Madame fin เนี่ยหยาดปลื้มบอกเลยว่าเฮ้ย มันแปลกกว่าน้ำหอมอื่นคือมันฉีดเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของคน
มันสนุกคุณแม่
มันคือยังไงมันสนุก
มันสนุกตรงที่ว่าพอกลิ่นแต่ละกลิ่นที่เราฉีดไปเข้ากับตัวเราเนี่ยมันจะส่งกลิ่นออกมาที่มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเราเนี่ยอย่างเงี้ยเขามีสักคุณแม่พูดเหมือนไม่เคยฉีด
อืม
พี่ใช้อยู่แล้ว
นี่ ฉีดกลิ่นประจำคุณแม่กลิ่นนี้
ฟินอินแม็ก
ฉีดปุ๊บนางได้ผู้ชายตลอดว่าบาปพูดความจริง
ฉันไปกับอีให้อีมาโนเนี่ยแหละฉีด
ถูกต้องไหม มาโนฉีดตัวนี้แล้วจีบน้องอิง
เมียเหรอ
จีบน้องอิงแม่หมอแล้วติด
สรุป ฉันกลัวมาก
เนี่ย
คือมโน
ฟิน
มโน
ฉีด
อินแบล็กเนี่ย
มีเมียเหรอ
มาดามฟินจากกระเทยจะมีเมีย
มีเมียนะคะมโนแจ่มครีเอทีฟรายการแฉเนี่ย
เหรอ
ฉีด Men in Black
นางฉีดด้วย
ผมยาวกลายเป็นไอ้หนุ่มผมยาว
เพราะกลิ่นเนี้ยเขาจะเป็นความเซ็กซี่เย้ายวนพี่มดชอบมาก
เออ
ชอบจริงๆ
กลิ่นนี้
สีดำ
เป็นคนที่
นางฉีดทุก
เลิศ
ขาดไม่ได้อ่ะเป็นคนที่ขาดไม่ได้
ครั้ง นางฉีดทุกครั้งก่อนออกล่า
จริง
ส่วนของหยาดก็นี่
ก่อนออกล่า
จริง
เลยแต่งมาเป็นลุคของนี่เลย
คุณหนู
like a fin in love จะมีความแบบว่าเซ็กซี่ขยี้ใจบวกกับความเปรี้ยวหวานคือเป็นความหวานซ่อนเปรี้ยวที่ลงตัว
อ่
เออ
ประมาณนี้และวันนี้ก็คือนี่เหมาะอันนี้
า
มอร์ฟิน
จะเหมาะกับพี่เดียมอร์ฟิน
อ่า
ใสๆแบ๊วๆน่ารักน่ารักแต่คราวนี้ความสนุกอยู่ที่ว่าพอฉีด
เขาผสมสีกัน
ผสม
ผสม
อย่างตอนเนี้ย
ได้
สีกันได้
เดียพี่ชอบแบบเอาดำกับแดงมาผสมกันเว้ย
มัน
มันจะ
แล้ว
ก็จะเป็นความ
เป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
มันฟินกว่าเอาสีดำกับสีแดงเมื่อก่อนเราใช้สีดำอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เอ๊ะเราพูดบ่อยๆเนี่ยลองเอาสีดำกับสีแดงมาผสมกันมันก็จะได้กลิ่นใหม่ขึ้นมาจริง
ถูกต้อง
จริง
ผู้กดลองสิครับตอนนี้หนูมีผัว
ลองดูลองสีดำ
คือแม่ขาหนูเวลาฉีดสีดำหนูจะเป็นนักล่าใช่ไหมคะ
ต้อง
แต่สมมติว่าพอฉีดสีแดงอะผสมกันกลายเป็นผู้ถูกล่าค่ะ
ยังไงคะ นี่ถ้าเกิดว่าเธอฉีดสีแดงกับสีแดงผสมกันเธอก็จะเป็นนักล่าและผู้ล่าสลับกันไปสลับกันมา
ค่ะ ก็แล้วแต่บทบาทบนนั้นนะแม่
เดียลองดูเดียลองดูอันนี้ทุกวันนี้อ่ะ
อย่างงี้ให้พี่เดียลองฉีดสีดำ
ลองดูนี่นะ
เออ
สีดำก่อนอ่ะสี
ฉีดปุ๊บมันจะได้ inner ของความเซ็กซี่ขึ้นมาทันทีเลย
อ่ะ จริง
เออ
อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นหนึ่ง
ๆแต่ถ้าลองผสมสีแดงเข้าไปสิ
แต่ถ้าผสมมา
ผส
ผสมสีเขียวก็ได้
มสีเขียวมอร์ฟินเข้าไป
มันก็จะกลายเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
เซ็กซี่ เซ็กซี่บวกกับความน่ารักจะเป็นยังไงคะหน้าตาท่าทางเราจะออกมา
นี่ไงคะ
มันก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
ประมาณไหนคะ
นี่ไงแบบเนี่ยพอฉีดผสมกันได้อีกกลิ่นหนึ่งเลยนะ
ประมาณนี้
ใช่จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
ใช่เป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
ซึ่งจริงๆแล้วมันผสมได้หมดเลยนะมันก็ได้หลาย
ใช่
combination ก็ได้หลากหลายกลิ่นเลย
ใช่
ค่ะ
ถ้าคุณวันหนึ่งคุณอยากจะเซ็กซี่ขยี้ใจเย้ายวนและเปรี้ยวซ่า
สีดำ
คุณก็รวมกันเลยค่ะสามกลิ่นฉีดไปเลย
สู้ตายไปเลย
สู้ตายไปเลย
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าวันนี้นะฮะที่บอกว่ากลิ่น
ค่ะ
original จริงมีฟิน in Love ฟิน
ใช
in Black
่
มอร์ฟิน
มอร์ฟิน
ใช่ค่ะ
นะที่สำคัญที่เยด้าขาดไม่ได้อยากจะขอฉันทุกอาเทปเลยก็คือ
ชอบมากชอบมาก
คือตัวนี้
โลชั่นมาดามฟิน
โลชั่นน้ำหอม
คือตัวนี้โลชั่นน้ำหอม
โลชั่นน้ำหอมมันพิเศษยังไงฮะลิเดียตัวนี้
มากโลชั่น
ใช่
มันเหมือนน้ำหอมเลยอ่ะคือมันเป็นโลชั่นที่ทาให้ชุ่มชื้นด้วยใช่ไหมคะแต่ว่า
มันไปก็เป็น
ใช่
กลิ่นเนี่ยคือหอมเหมือนฉีดน้ำหอมเข้าไปแล้วอยู่ติดทนนานมาก
ใช่
ทั้งวันอะ
ทั้งวันเลย
ทั้งวันและกลิ่นติดตัว
เลิศจริงเชื่อ
อันนี้หอมจริง
วันนี้มันมีตัวโลชั่นน้ำหอมมันมีแค่ของมาดามฟินมีแค่
เนี่ย
มี
สองสี
ใช่
ฟิน in Love กับฟิน in Black นะฮะ
ต้องก็คือสองสีตัวนี้เลย
อ้าวโปรโมชั่นอย่างที่คุณก็รู้กันแหละ 1,990 แต่วันนี้ 1,990 เนี่ยไหนๆสองคนมาอยากพี่รุนจ๋ามันพิเศษยังไง
ตอนแรก 1,990 คือ 2 ขวดนี้ได้แค่ 2 ขวดนี้แต่ถ้าใครสั่งซื้อในรายการณตอนนี้เดี๋ยวนี้ right now right here ตอนนี้เลยที่กำลังดูรายการ Like a Share Live ตอนนี้ add ไปที่ @fin11 นะคะหรือโทรสั่งซื้อที่ 02 030 0033 1,990 นอกจากคุณจะได้
ได้อะไรบ้าง
2 ขวดนี้คุณได้อีก
ค่ะ
1 ขวดตรงนั้น
ก็คือเป็น3ขวด
เป็น 3 ขวดไม่พอ
คุณได้ฟิน in Love ฟิน
ไม่พอไม่พอ
in Black มอร์ฟิน
มอร์ฟิน3ขวดไม่พอคุณได้โลชั่นน้ำหอมไปอีก3ขวดค่ะ
ไม่พอฉันขอมาแล้วโลชั่นเอาไป4
ยังไง ฮะ
ฉันขอมาแล้ว
โลชั่นดอกไม้อีกหลอดหนึ่งเหรอ
สรุปเอาโลชั่นไปอีกหลอดนึงเป็น4
โลชั่น
พูดเป็น
หรอ
ดอกไม้เพิ่มอีก
อันนี้
เล่น
ตัวนี้ของพี่พลอยอันนี้หอมมาก
อย่างเยพลอยเชอร์มานใช้ตัวนี้
หอมหอมจริง
โลชั่นดอกไม้นะ
หอมอันนี้หอมอันนี้หอม
เออ
หอมและไม่พออันนี้คือให้ความชุ่มชื้นและหอมตัวนี้มีสารกันแดดด้วยนะคะใช้ตอนเช้าตอนกลางวันได้ด้วย
ใช่
ค่ะ
โอเคงั้นคุณได้7ชิ้นเนี่ยค่ะในราคา 1,990 บาทจากราคาเต็มเกือบ 6,000 บาทปรบมือค่ะ
เออ
เอาง่ายๆครับท่านผู้ชมฮะ คุณได้น้ำหอมมาด ฟิน3แล้วก็ได้โลชั่นมาดามฟินเนี่ย3แล้วก็ได้ดอกไม้อีก
ถูกต้อง
1 รวมแล้ว7ชิ้นเนี่ย
แต่ค่ะ
เหลือ 1,990
1,990แต่ต้องซื้อในรายการเท่านั้นตอนนี้
ฮะ
คุ้มมาก
เท่านั้นนะคะ @fin11 หรือโทร 02 030 0033ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับน้ำหอมได้หมดเลยฟินอินเลิฟฟินอินแบ็กมอร์ฟินนะครับแล้วก็ได้โลชั่นอ่ะอีก
ค่ะ มอร์ฟิน
น้ำหอมอีก 3 หลอด
3 โลชั่นน้ำหอมอีก3แล้วก็โลชั่นดอกไม้
ต้องค่ะ
ดอกไม้ด้วย
อีกหนึ่ง
อันใหญ่อีก 1 เป็นโลชั่น4นะฮะน้ำหอม3
ค่ะ ค่ะ
7ชิ้น
ค่ะ
เหลือ 1,990
90 บาท
at นำหน้านะฮะ
ค่ะ
FIN Fin 11 FIN Fin 11นะฮะหรือ 02 030 0033 นะฮะอย่างที่บอกกันไปเลย7ชิ้น
ค่ะ
7 ชิ้นค่ะ
จาก 6,000 เหลือเท่าไหร่
คุ้มมาก
1,990 บาท
นั่นแหละนะครับคุณเอาไปเลย
มากวันนี้โปรดี
เลิศ
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มแล้วนะ
มาก ค่ะ
ทั้งหมดเลยน้ำหอม3โลชั่น4 เนาะเดียจ๋า
ค่ะ
ค่ะ
จะมีงานเร็วๆนี้ไหม
ช่วงนี้ก็ทำ
เลี้ยงลูกดูด้วย
<laughs> เลี้ยงลูกแล้วก็ทำงานในช่องของเราทำรายการของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
และที่สนามมวยก็มีร้านอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แต่
ร้านของแจ็คกี้ใช่ไหม
ใช่ก็ทำตอนนี้ก็ทำอาซาอิสตอรี่นะคะของน้องสาวถ้าไปทานก็จะเป็น มีหลายสาขาเอ็มควอทงเอ็มควอเทียมีหมดเลยแล้วก็
ค่ะ
จะทำตอนนี้ร้านของเดียคือตอนนี้ปิดไว้ก่อนเพราะว่ากลัวโควิด -19 ก็เลยที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้เปิดใช่
ไปก่อน นี่ส่วนหลอดละขายน้ำหอมลังยังไงไหนลองสิ
ยังไงคะ
ลองอีกทีหนึ่งสิน้ำหอมหลอดขายยังไง
คุณแม่อ่ะบีบให้ดูก็ได้อ่ะในความหอม
สรุปหลอดได้ไปเลย4หลอดน้ำ
ไม่จะบอกว่า
ย้ำโปรหน่อยโปรวัน
โลชั่น
อ่ะย้ำโปรก็ได้อ่ะคือปกติเวลาเราซื้อเนี่ยเราซื้อน้ำหอมแยกใช่ไหมคะ2
นี้คุ้มแค่ไหน
ขวดซื้อคู่กันเนี่ย 1,990 บาทแต่วันนี้ได้น้ำหอม3 ขวดไม่พอได้โลชั่นน้ำหอมอีก3 ขวด
เป็น6 ละ
แถมฉันจะเอามาให้อีกอันหนึ่ง
เป็น 6มันต้องมีอีกอันนึงนะคนจะต้องมีอีกอันนึงต้องมีอีก1ชิ้น
เป็นโลชั่นดอกไม้อีกหนึ่ง
ดอกไม้อีก1และมีสารกันแดดตัวนี้ใช้กลางวันก็ได้เนี่ยกลิ่น
ใช่ ค่ะ
จาก 6,000 บาทเหลือเพียง
หอมติดตัว 1,990 บาท นะคะ
@FIN Fin 11นะฮะมีแอดนำหน้า FIN Fin 11หรือ 020300033โอเค
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณทั้งสองท่านมากๆ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณพี่ๆด้วยค่ะ
เมื่อกี้นี่